ตัวดันโซ่ราวลิ้นเสีย อย่าเพิ่งทิ้ง สามารถซ่อมให้หายได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมตัวดันโซ่ราวลิ้นของ Honda CBR ก่อนอื่นนะครับ ให้แกะปิ้นล็อกออกนะครับ แกะปิ้นล็อกออกแล้วนะครับ เราก็จะดึงตัวแท่งตัวกดโซ่นะครับออกมา อาการตัวนี้ที่เสียก็คือ ตัวดันโซ่ไม่สามารถกดโซ่ราวลิ้นได้นะครับ สาเหตุก็คือสปริงดันโซ่หักนะครับ มานะครับ เราก็จะถอดสปริงที่เหลือนะครับ ออกมาโดยใช้วิธีการเขี่ยนะครับ หรือไม่ก็ใช้คีมปลายแหลมคีบออกมา ค่อยๆดึงตัวสปริงนี้ออกมานะครับ เมื่อดึงสปริงออกมาแล้วนะครับ ก็จะพบเศษสปริงที่ขาดอยู่อีกหนึ่งชิ้น ให้เราเขี่ยออกมาให้หมดนะครับ สรุปคืออาการเสียงเครื่องดังก็เกิดมาจากตัวดันโซ่ราวลิ้นไม่สามารถที่จะดันโซ่ราวลิ้นได้นะครับ เพราะว่าเกิดจากตัวสปริงนี้หักนั่นเอง หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการงอตัวสปริงใหม่นะครับ เพื่อทำเป็นที่เกี่ยวกับตัวล็อก โดยการใช้คีมนะครับ พับเพื่อให้ตัวสปริงนี้งอ เรามาทำการพับกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการม้วนสปริงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ให้ควรทำอย่างระมัดระวังนะครับ เพื่อป้องกันสปริงบาดมือ เมื่อม้วนสปริงเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการใส่เข้าไปในตัวเรือนของตัวดันสปริงเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะยากนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีของใคร วิธีที่ง่ายนะครับ ก็ใช้คีมปากแหลมนะครับ เป็นตัวจับแล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ ดันสปริงไว้นะครับ เมื่อเราใส่สปริงเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบฝาให้เข้าลงล็อก เมื่อใส่ฝาเสร็จแล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมใส่ตัวกิ๊บล็อก ถือว่าเป็นกระบวนการเสร็จสิ้นของการซ่อมตัวดันโซ่ราวลิ้น ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็มาทำการทดสอบกันเลย โดยการหมุนตัวกดให้ยกขึ้นมาให้สุด หลังจากนั้นลองเคาะดู ถ้าหากตัวดันโซ่สามารถดีดลงไปได้ ก็แสดงว่าตัวดันโซ่ตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับ ตัวดันโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับ ลักษณะจะเหมือนกันกับเวฟ125 Sonic และ Honda Click นะครับ ถ้าหากชอบนะครับ รบกวนกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ